โรงพยาบาลหมินเซินในนครเกาสงผ่าตัดผิดคนโดยนำคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตต่ำไปสลับกับคนไข้ที่ต้องรับการผ่าตัดเพื่อใส่ท่อที่ทรวงอก
一个是左边，一个右边，哦，同一个病房。同个病房，那病历是对的，但是病人是推错。
โดยแพทย์ศัลยกรรมแพทย์วิสัญญีและก็พยาบาลที่ร่วมการผ่าตัดทั้งหมด 5 คนไม่เอะใจเลยแม้แต่น้อยจนกระทั่งการผ่าตัดสิ้นสุดลงนะครับนายแพทย์จางเคอรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลหมินเซิงเกาสงบอกว่าคนไข้รายหนึ่งนั้นอยู่ทางขวาอีกรายหนึ่งอยู่ทางซ้ายในห้องพักเดียวกันเวชระเบียนก็ถูกต้องแต่อาสาสมัครเข็นคนไข้ผิดคนไปห้องผ่าตัดเหตุเกิดเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับญาติของผู้ป่วยที่ชื่อคุณหวังพามาโรงพยาบาลเพราะมีอาการความดันโลหิตต่ำและมีเสมหะด้วยจนต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลพักห้องเดียวกับคนไข้อีกรายที่เตรียมผ่าตัดใส่ท่อระบายของเหลวในช่องอก
主治医师一般来讲，应该有开刀房的护理师直接跟病房护理师联系要送病人，但是这个个案是主治医师直接打电话请病房护理师
คุณจัง แต่ถูกอาสาสมัครเข็นคุณหวังเข้าห้องผ่าตัดแทนที่จะเป็นคุณจังนะครับกว่าจะรู้ก็เมื่อพยาบาลเอายามาให้ก็ไม่พบคุณหวังที่นอนพักอยู่แต่ก็สายไปเสียแล้วเพราะว่าการผ่าตัดได้เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลหมินเซิงนั้นชี้แจงเพิ่มเติมครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยแพทย์เจ้าของไข้จะต้อง
送病人。主治医师，所以他
ให้พยาบาลประจำห้องผ่าตัดประสานกับพยาบาลที่วอร์ด
负最大的责任。传送的工有护理师、麻醉科的医师等等。
โดยตรงเพื่อส่งคนไข้มาที่ห้องผ่าตัดแต่กรณีนี้แพทย์เจ้าของไข้โทรศัพท์บอกพยาบาลส่งคนไข้มาที่ห้องผ่าตัดโดยตรง
这部分我们也进行这个移除。目前这个引流管已经拔除，那病人也没有
ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนื่องจากแพทย์และ
特别的一些不适。
处分医疗副院长、
พยาบาลนั้น ไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบขั้นตอนอย่างเคร่งครัดจนกลายเป็นเหตุดังกล่าวซึ่งโรงพยาบาลยอมรับความบกพร่องและก็จะมีการลงโทษแพทย์เจ้าของไข้
外科部主任及护理部主任申诫各一次。原连家琪院长则免除管理职务，免兼院长。
ให้ออกจากงานส่วนอาสาสมัครและพยาบาลที่เกี่ยวข้องก็จะพิจารณาโทษต่อไปตอนนี้คนไข้ที่ถูกผ่าตัดผิดคนได้ถอนท่อออกจากทรวงอกแล้วตอนนี้อาการทุกอย่างปกตินายพานเจ้าอินรองผู้อำนวยการสำนักอนามัยเทศบาลนครเกาสงบอกว่าได้ลงโทษตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและจะมีการสั่งปรับ 50,000 ถึง 500,000 เหรียญไต้หวันกฤษณัย สรรพพาสรายงาน